ไปไหนกันนะ ไปไหนกันหมด ฮะ
เอาเลยพร้อมแล้วจ้า จะโดนสวนเลย
เลยเอ็กซ์เอานะ เลยเลยเลยไม่เป็นไรพี่
เดินเขาบอกให้เดิน
ทีนี้เราไล่ตัดตั้งแต่ดูแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ฝั่งฝั่งฝั่งด้านเลยตะวันตก
จาก ฝั่งตัดไป อ่า
จนมาถึงเนี้ยเสร็จแล้วแต่ด้านนั้นขายแล้วแต่
โอ้ยตัดแล้วเหลืองี้เหรอ
ครับ
อันนี้คือสายใหม่ที่เดินครับที่ตาม
โอ้
ตัดเมื่อเช้านี้เอง
ตาม
เหลือแค่
ครับ
ดูภาพ
นี้นะ
ครับ
มันสะอาดขึ้นเยอะนะ โอ้โห แล้วเสาเขารับไหวยังเห็นเสามันเอียงเยอะ
ก็ เชื่อครับตัดแล้วเสาสบาย
นี่พระเอกตัวจริงพระเอกตัวจริง
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่นคือสายใหม่หมดเลยโอ้สะอาดเยอะ
จากจากจากเนี่ยไปถึงไอ้คลองลุงอะครับแล้วไปกลับเนี่ยใช้เวลาประมาณ
กี่กิโล
เอ่อประมาณสี่กิโลไปกลับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่สายเยอะ
ครับ
คนเยอะ
แล้วแต่ว่าอย่างในสุขุมวิทก็หลายเส้นเส้นซอยเฮ้ยบอกโปรแกรมยังอธิบายโปรแกรมยัง
ก็ ก็ซอยสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบห้าสิบเจ็ด
อ๋อโอเค
ไม่เยอะเดี๋ยวเราไปเก็บในซอยก็จบ
นี่ให้เวลาหนึ่งเดือนนะสี่กิโล ฝั่งนู้นก็ต้องทำเหมือนกัน
เดี๋ยวแล้วแล้วเสร็จจากนี้เดี๋ยวไปต่อที่ศาลาแดง
สารแดงคอนแวนพิทักษ์
อ๋อแดง
คอนแวนต์
สอง
ครับ
นะ
ชิดลมไม่เยอะนะ
ที่ลมอันนั้นเดี๋ยว
บอกว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ ประชาชนเรียกร้องนะเรื่องการจัดระเบียบ หลายคนอยากได้ทุกอย่างเอาลงดินหมดเลยแต่ต้องเรียนว่าการเอาสายสื่อสารลงดินก็เป็นเรื่องที่มีค่าใช้จ่ายสูงนะทั้งในแง่ของการลงทุนแล้วก็กระบวนการต่างๆมันมีมีสองรูปแบบอะคือถ้าการไฟฟ้านครหลวงเขาหักเสาแล้วก็เอาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยยังไงก็ไปด้วยกันอยู่แล้ว แต่การทำแบบนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาเพราะว่าการเอาสายไฟฟ้า ลงดินลึกๆเนี่ยมันใช้ค่าใช้จ่ายมากที่เราเห็นรกลงรังนี้ไม่ใช่สายไฟฟ้านะเป็นสายสื่อสาร นั้นสายสื่อสารเนี่ยก็จะตามไปถ้าเขาหักเสาปุ๊บ สายสื่อสารตามลงดินไปด้วยแต่ของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยมีแผนไม่เยอะในการเอาสายไฟฟ้าลงดิน สองร้อยสามสิบกิโล ซึ่งในกรุงเทพน่าจะมี สองพัน กว่ากิโลนะงั้นจริงแล้วเอาลงดินทั้งหมดพร้อมเสาไฟฟ้าเนี่ยก็จะช้างั้นขั้นขั้นแรกที่ทำได้เร็วที่สุดเลยอ่ะคือจัดระเบียบก่อนคือเอาสายที่มันไม่ใช้รกรุงรังเนี่ยตัดทิ้ง แค่นี้ก็จะดีขึ้นเยอะแล้วถ้าเราเห็นเนี่ยอันนี้คือที่ตัดแล้วข้างหน้าคือที่ยังไม่ได้ตัด แค่ตัดระเบียบแค่นี้เมืองก็จะสะอาดขึ้นเยอะแล้วแล้วก็ใช้ งบประมาณต่ำกว่ามากและทำได้เร็วกว่างั้นกระบวนการนี้เราเริ่มทำตรงนี้ก่อนแต่ว่าการทำเนี่ยไม่ใช่ว่ากทมจะถือกรรไกรขึ้นไปตัดได้เลยนะเพราะว่าสายเนี่ยมันควบคุมโดยกสทช.
เสาเป็นของการไฟฟ้านครหลวงที่กสทช.กรุณามาด้วยนะครับแล้วก็สายเนี่ยเป็นของผู้ประกอบการก็มีหลายโอเปอเรเตอร์เลย เอ ไอ เอส ดี แท็ก ใช่ไหม True แล้วก็ยังมีผู้ประกอบการอื่นที่ให้บริการเคเบิลให้บริการอินเทอร์เน็ตต่างๆมันก็ต้องมีการมาสะสางว่าสายเป็นของใครแล้วก็ดำเนินการตัดแล้วก็รวบรวมสายนะครับเดี๋ยวจะลองไปดูให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เป็นยังไงแล้วก็อนาคตจะทำกี่กิโลเมตรอะไรเงี้ยปีนี้ครับ
คือวันนี้ทางอธิการไฟฟ้านครหลวงก็กรุณาเนี่ยเดินคอนใหม่ให้เป็นคอนเหล็กเนี่ยถ้าเราเห็น ดูคอน ดูนี้ดูนี้จะชัดกว่าครับแล้วก็จะมีตัวแค่ยูคว่ำเนี่ยนะก็จะคนที่ขออนุญาตเดินสายใหม่ก็จะเห็นชัดว่าต้องอยู่ภายใต้ตัวยูคว่ำตัวนี้หนึ่งยูคว่ำเนี่ยจะได้สิบสอง สิบสองเส้นนะแล้วก็จะลงทะเบียนไว้เลยว่าสายนี้เป็นของใครงั้นอดีตที่มีการพาดสายกันโดยไม่ได้ขออนุญาตสายเถื่อนเนี่ยก็จะเกิดยากแล้วนะครับอันนี้ก็จะลงทะเบียนไว้ว่าเป็นใครเป็นใคร อันนี้ก็ก็จะชัดเจนขึ้นแล้วก็ทยอยทำนี้ฮะจะเป็นสาม
แผนไปนี้ทำที่ไหนบ้างตอนนี้
อ่าตอนนี้ก็เนี่ยเจริญกรุงเฉพาะโซนนี้นะครับที่ทำเจริญกรุงหลังเจริญกรุงเนี่ยคงคาดว่ากว่าจะตัดสายหมดประมาณหนึ่งเดือนก็จะไล่ไปทำ
กี่กิโลเมตร
นี่ประมาณสี่กิโลเมตรกว่าๆประมาณสี่ สี่ ห้ากิโลก็จะไล่ทำต่อศาลาแดงคอนแวนต์พิพัฒน์นี่ย่านนี้ส่วนสุขุมวิทเนี่ยเราทำไปแล้วซอยสิบสาม เดือนเดือนหน้าเนี่ยกรกฎาคมจะตัดต่อซอยสิบเอ็ด สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าจริงๆมีซอยสามสิบหกด้วยนะครับ
โอเคครับต่อไปคงต้องเร่งให้เร็วขึ้นนะท่านผอ.ท่านกสทช.นะเอาถ้าปีละกี่ร้อยกิโลเมตรดี
เชียร์
สามถึงเอ่อสามร้อยถึงเจ็ดร้อยกิโล
สามร้อยถึงเจ็ดร้อยกิโลละจากทั้งหมดกี่กิโลเมตร
ทั้งหมดเลยค่ะ
ในแผนไม่ทั้งหมดที่มีต้องสองพันกิโลมั้ง
สองพันนั่นรวมรวมถึงในส่วนต่างจังหวัดด้วยค่ะถ้าส่วนต่างถ้าในกรุงเทพนี่จะตกที่ประมาณสักสามร้อย
ที่ตัดไปแล้ว อ๋อครับ ก็ต้องเป็นแผนกสทช.ก็ต้องขอบคุณกสทช.นะผมว่าช่วงช่วงปีแรกที่เราเข้ามาเนี่ยมันช้านิดนึงเป็นเรื่องการประสานงานเรื่องคุยตั้งหลักให้ดีนั้นปีแรกคนอาจจะบ่นว่าเฮ้ยผู้ว่าเป็นทำอะไรเลยก็ลองวิทยุประชุมกับกสทช.ตลอดนะไม่รู้กี่สิบคนเหมือนกันแต่ก็ต้องขอบคุณผู้ประกอบการนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับผู้ประกอบการทั้งทรูทั้ง เอ็น ที นะครับ ก็แล้วก็ไม่ใช่งานง่ายนะเพราะว่ามันเป็นงานละเอียดแล้วก็ต้องเนี่ย แต่ละเส้นก็ต้องทยอยตัดไปแต่ว่าปีนี้เราจะเห็นความคืบหน้าอย่างมากเลยเพราะว่ามันเข้าที่ละทุกคนก็เป็นทีมเวิร์กกันเดี๋ยวเราไล่ทำแล้วก็ต้องพยายามเพิ่มเส้นทางให้มากขึ้นก็คิดว่าจะเห็นเมืองที่สะอาดเป็นระเบียบขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องฝากขอบคุณท่านกรรมการท่านประธานกสทช.ด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าที่เร่งรัดท่านผอ.มาด้วยนะครับ ผมว่าก็จะเห็นนะเมืองที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นตอนนี้แสงสว่างก็ไปทั้งเมืองแล้วนะผมว่ามาสองหมื่นสามหมื่นดวงแล้วเราจะเพิ่มพยายามจะเพิ่มเป้าหมายคงต้องเป็นประมาณอย่างน้อยก็หนึ่งแสนดวงนะในช่วงที่อยู่ที่จะเปลี่ยนไฟจากแบบเดิม High Pressure เป็น แอล อี ดี ซึ่งคุณภาพจะดีขึ้นและ แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นพื้นฐานของ Smart City คือเป็นตัวที่สามารถส่งผ่านสัญญาณ ไอ โอ ที ได้ นั้นนอกเหนือจากไฟเสาไฟเนี่ยจะเป็นให้แสงสว่างแล้วยังสามารถกระจายข้อมูลผ่าน ไอ โอ ที ว่าตัว แอล อี ดี เนี่ยมันสามารถเป็นตัวที่กระจายข้อมูลได้นั่นก็จะเป็น Smart City ของจริงที่มามาเห็นและในกรุงเทพมหานครนะครับ อ่ะเรามีคำถามไหม โอเคชัดเจนนะครับก็ช่วยฝากให้กับบอกประชาชนด้วยว่ามันเริ่มเดี๋ยวจะทำมาหลายเส้นแล้วล่ะแต่วันนี้ก็เปิดศึกอีกแนวหนึ่งก็ต้องขอโทษเรื่องจราจรติดขัดนิดนึงนะครับแต่จะเร่งทำให้เร็วที่สุดครับ โอเค
ดับเพลิงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็อยากรู้ว่าอย่างตอนนี้บางชุมชนน่ะเขาเอาถังดับเพลิงที่ไม่ใช้แล้วมากองกองกันตรงแดดอย่างเงี้ยเราจะมีแผนจัดการ
ตอนนี้ได้สั่งให้ทุกเขตเก็บถังดับเพลิงที่หมดสภาพมาจำกัดทำลายเอ้าคำสั่งว่าไงท่านผออันนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะท่านผอจะดำเนินการอย่างไรเรื่องถังดับเพลิงในชุมชน
ก็ได้สั่งการไปแล้วนะคะก็คือเรามีเอ่อ ภาพทุกจุดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางฝ่ายพัฒนาชุมชนก็ประสานกับดับเพลิงบางรักนะคะไปตรวจสอบที่เหลืออยู่แล้วก็ส่วนที่เขาคืนมาเราก็เอามาทำทะเบียนเอาไว้นะคะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการตอนนี้ก็ดูแลทั้งหมดแล้วค่ะในพื้นที่ของบางรักนะคะค่ะแล้วก็แจ้งประชาชนแล้วก็ในชุมชนนะคะไม่ให้ตื่นตระหนกนะคะเพราะว่าเราไม่มี ซี โอ ทู สอง อยู่แล้ว
คือดับเพลิงถังดับเพลิงที่อยู่ในชุมชนเนี่ยไม่ใช่ถังดับเพลิงที่ระเบิดที่ดับเพลิงที่ระเบิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นั้นความดันเกือบเก้าร้อย พี เอส ไอ ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ พี เอส ไอ ก็น้อยกว่ากันหนึ่งในสี่และในชุมชนเนี่ยมันจะมีเกจวัด เป็นของดับเพลิงแบบแห้งซึ่งอันนี้จริงแล้วก็ไม่มีไม่ได้มีอันตรายมาก ส่วนในตัวดับเพลิงที่ระเบิดไม่มีเกจวัดใช้วัดน้ำหนักเอานะส่วนการดำเนินการคิดว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยน่าจะส่วนใหญ่เก็บหมดแล้วว่าแต่ละเขตก็มีชุมชนรับผิดชอบทุกคนรู้อยู่แล้วในชุมชนมีประธานชุมชนทั้งการเข้าถึงไม่ได้ยาก แต่ว่าเราก็โชคดีคือเรามีการจัดซื้อจัดจ้างเกือบหมื่นถังแล้วที่จะเอาลงไปแทนของที่เราเก็บเข้ามาแล้วตอนนี้ได้มีการสั่งให้ทุกชุมชน นำแผนที่ของถังดับเพลิงกับหัวแดงขึ้นแผนที่ดิจิทัลพิกัด จี ไอ เอส จะรู้เลยว่าถังแดงตอนนี้อยู่ที่ไหนในชุมชนบ้างถังแดงอายุเท่าไหร่มีการใครเป็นผู้รักษาถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมดขึ้นดิจิทัลก็ทำให้เราบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะครับก็คิดว่า ในความโชคร้ายในความ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจแต่ว่าเราก็ต้องเอาตรงนี้มาเป็นพัฒนาให้มันดีขึ้นเพื่อให้ไม่ให้น้องเขาเสียชีวิตโดยสูญเปล่าครับ โอเคนะ ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับท่านผอขอบคุณนะครับ
เอาภาพนิ่งไปแล้ว